คุณกำลังฟังสื่อมวลชนคาทอลิกประเทศไทยพอดแคสต์ ซ่อนไว้ในจังหวะชีวิตพอดแคสต์ที่จะพาให้คุณไปพบกับคุณค่าที่ซ่อนไว้ระหว่างการเดินทางชีวิตกับคุณพ่ออนุชาชัยเดช
สวัสดีครับท่านผู้ฟังพบกันอีกครั้งนะครับในรายการซ่อนไว้ในจังหวะชีวิตเรายังอยู่กันที่ในการเดินทางมีประตูบานหนึ่ง พากันไปที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ครับความเดิมตอนที่แล้วผมนั่งอยู่ที่ร้านข้าวต้ม อำเภอเบตงกำลังบรรยากาศดีๆเลยคุณพ่อที่อยู่ที่เบตง ชี้ว่านี่คือที่เกิดเหตุไม่เป็นไรครับรุ่งขึ้นก็เช้าวันใหม่แล้วเป็นวันอาทิตย์ปาสกานะครับที่เราคริสตชนก็มีความสุขเพราะเป็นวันฉลองใหญ่วันสมโภชใหญ่นะครับที่วัดนักบุญเปโตรแห่งนั้นที่เราได้ไปร่วมถวายบูชามิสากับบรรดาสัตบุรุษนะครับข้อค้นพบต่างๆเนี่ยก็รู้สึกว่าข้อมูลที่เราได้รับเนี่ยนะครับก็เป็นข้อมูลที่น่าสนใจครับก็คือว่าเป็นวัดที่เริ่มจากชาวจีนนะครับที่เป็นคนอยู่ในพื้นที่นั้นนะครับแต่ว่าคนชาติพันธุ์นะครับบรรดาเผ่าต่างๆเนี่ยก็อพยพมานะครับมาเป็นแรงงานของที่อำเภอเบตงนั่นเองนะครับแล้วที่สุดเนี่ยจากการไปค้าแรงงานนะครับก็มีผู้คนเนี่ยมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นเผ่าผมก็เรียกชื่อไม่แม่นหรอกครับแต่ว่าก็มีทั้งพวกมูเซอร์อาขาอะไรต่างๆชนปากยออะไรทั้งหลายเนี่ยครับก็เข้ามาร่วมมิสากันนะครับที่นั่นมีคุณพ่อหนึ่งท่านมีซิสเตอร์สองท่านนะครับซิสเตอร์ก็ดูแลโรงเรียนแล้วก็มาร่วมงานอภิบาลมีคนแก่คนเฒ่านะครับสังเกตว่าจะมีเด็กเยอะมากนะครับมิสาในวันนั้นผมเป็นประธานในพิธีนะครับแล้วก็ได้พูดคุยถึงสิ่งที่ อยากจะบอกพวกเขานะครับก็คือว่าเราก็ต้องข้ามผ่านปาสกาแปลว่าการข้ามผ่านนะครับในหนังสือของที่ระลึกนะครับโอกาสห้าสิบปีของมิซังสุราษฎร์เนี่ยนะครับก็ได้ให้ข้อมูลเกี่ยวกับวัดแห่งนี้ว่ามีการเดินทางมาเบตงครั้งแรกนะครับของพระสังฆราช กาเยตาโนปาซอตตีในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบห้า นะครับและที่สุดเนี่ยในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบหก นะครับก็ได้มีความตั้งใจนะครับที่จะ เปิดวัดที่นี่นะครับแล้วที่สุดก็ได้ให้ตั้งชื่อวัดนี้ให้เป็นวัดพระบุญเปโตรนะครับแล้วก็ ตอนแรกเนี่ยวัดนี้เป็นเหมือนวัดน้อยนะครับอยู่ในบ้านของเฒ่าแก่โลฮาริปก็ได้ดัดแปลงเป็นโบสถ์นะครับและที่สุดก็ค่อยๆสร้างวัดมีขยับขยายพื้นที่กันไปที่นี่นอกจากจะมีวัดแล้วนะครับก็ยังมีโรงเรียนชื่อว่าโรงเรียนถนอมศรีศึกษานะครับก็ เติบโตมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ แล้วก็เป็นโรงเรียนหญิงนะครับ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็มีสร้างโรงเรียนชายด้วยนะครับ เป็นโรงเรียนถนอมศรีวิทยา แต่ปัจจุบันก็กลายเป็นบ้านสงเคราะห์นักบุญยอแซฟนะครับ ก็เป็นศูนย์สงเคราะห์คนชรานะครับ แล้วก็ค่อยๆปรับปรุงพัฒนาต่อไปเรื่อยๆ จนเป็นตอนนี้ก็รับเด็กกำพร้าด้วยนะครับ แล้วก็มีจุดตั้งต้นที่น่าสนใจของซิสเตอร์ที่ศรีลังกานะครับ แล้วก็ปัจจุบันก็มีฆราวาสท่านหนึ่งครับที่ช่วยดูแลมาเป็นเวลา สี่สิบห้า ปีแล้วนะครับ นอกจากนั้นครับยังมีการริเริ่มที่จะสร้างศูนย์พระเมตตานะครับ เขาบอกว่าที่บริเวณบ่อน้ำร้อนนะครับในปี สองพันแปด แต่โครงการนี้ก็มีมาต้องนานแล้วนะครับ น่าสนใจครับ เพราะว่าชุมชนพระเมตตาของพวกเขาเนี่ยก็คือว่ากลุ่มชาติพันธุ์ที่มาทำงานที่เบตงเนี่ยครับ เขาไม่มีที่ทางทำกินนะครับ ก็ต้องเช่า ก็ต้องแยกย้ายกันไป ก็แล้วก็เรื่องของบัตรเรื่องของอะไรต่างๆนะครับ ทางมิซังสุราษฎร์เองก็มีความเห็นว่าน่าจะนำพวกเขาเนี่ยมาอยู่ร่วมกันนะครับ มีบ้าน มีชุมชน มีวัดนะครับ แล้วที่เนี่ย อีกหน่อยก็จะพัฒนาต่อไปนะครับ อาจจะเป็นชุมชนตัวอย่าง อาจจะเป็น ชุมชนอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม แล้วก็อยู่ในบริเวณที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ ตรงนั้นก็มีทั้งบ่อน้ำร้อน มีทั้งสวนดอกไม้ เลยขึ้นไปอีกหน่อยก็มีอุโมงค์มิตรภาพนะครับ ผมไม่แม่นชื่อนะ แต่ว่าโซนนั้นก็เป็นโซนท่องเที่ยวนะครับ ก็เป็นกิจกรรมที่น่าสนใจนะครับ ของมิซัง แล้วก็รู้สึกว่าเบตงนี่ก็โอ้โห อันนี้ที่เล่านี่ของฝั่งภาคคาทอลิกอย่างเดียวนะครับ แต่ว่าในรายละเอียดกว่านั้นเนี่ยนะครับ ก็ยังมีอาหารการกินนะครับ วันนั้นหลังวิชาผมก็ไปที่โรงเรียนนะครับ ถนอมศรีซิสเตอร์ก็ชงชาให้ก็อร่อยมากนะครับ แล้วก็ไปศูนย์สงเคราะห์ แล้วก็ไปชุมชนพระเมตตาครับ ชุมชนพระเมตตาเราเจอชาวบ้านกำลังประชุมอยู่ เพราะว่าอีกไม่นานหลังจากเรากลับไปเนี่ยก็จะมีงานประจำปี ก็มีการนำแบบเขาเรียกว่าข้าวหม้อแกงหม้อนะครับ โอ้โห มันทำให้เรานึกถึงการทวีขนมปังปลากับขนมปังของพระเยซูเจ้า เพราะว่าทุกคนนำอาหารมานะครับ และทุกคนก็แบ่งปันกัน ผมทานไม่ได้เยอะครับ แต่ว่าผมรู้สึกว่าอาหาร มากมายที่อยู่ตรงนั้นเนี่ยเป็นความน่ารักของชุมชนนะครับ เรายังพอมีเวลาที่จะไป เดินชมเมืองนะครับ เจอสตรีทอาร์ตนะครับ ศิลปะที่อยู่ที่กำแพงสวยๆเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ แล้วก็มีรูปคุณตูนบอดี้สแลมที่ได้ยินว่าก็เริ่มวิ่งนะครับ จากเวลาที่ระดมเพื่อหารายได้เนี่ย ก็วิ่งจากที่เบตงตรงจุดที่อยู่ใต้สุดของประเทศไทยนะครับ เราเห็นหอนาฬิกาสวยๆนะครับ เป็นจุดศูนย์กลาง เราเห็นตู้ไปรษณีย์ที่เขาบอกว่าเป็นตู้ที่ใหญ่ที่สุดแล้วนะครับ เพราะแต่ก่อนเป็นหอกระจายเสียงนะครับ แล้วก็อย่างที่เล่านะครับ อุโมงค์ปิยมิตรนะครับ เราเห็นสิ่งต่างๆมากมายนะครับ ที่อยู่ที่เบตงนะครับ ผมว่ามันเป็นเสน่ห์ของเมืองนะครับ ที่สุดแล้วก็พอมีเวลาก็เลยกลับมาดูภาพยนตร์เรื่องโอเคเบตงนะครับ สิ่งที่พบจากภาพยนตร์เรื่องนี้ก็คือว่ามันเป็นภาพยนตร์ที่สร้างขึ้นเมื่อปี สองพันสาม นะครับ โดยคุณนนทรี นะครับเพราะนั้นสิ่งที่มันเกิดขึ้นในปีนั้นเนี่ยมันก็อาจจะเปลี่ยนแปลงไปเยอะแล้วทีเดียวนะครับเพราะว่าหลังจากนั้นให้หลังมาก็ต้องมีเป็นสิบกว่าปีเกือบยี่สิบปีนะครับ สิบเจ็ด สิบแปด ปีนะครับแต่ว่าสิ่งที่ภาพยนตร์เรื่องโอเคเบตงพยายามนำเสนอไว้ก็มีสัญลักษณ์บางอย่างเช่นแท็กซี่ของเบตงนี่เป็นเบนซ์นะครับหรือว่าทะเบียนรถที่เป็นชื่อของเบตงหรือว่าใครที่ไปแถวเวิ้งเวิ้งของแถวหอนาฬิกาเนี่ยก็จะพบนกที่เกาะอยู่ที่สายไฟนะครับและจะให้ดีก็ต้องให้นกเนี่ยนะครับโทษนะฮะอุจจาระใส่ตัวบ้างผมก็ไม่ค่อยเข้าใจนะครับในความหมายตรงนั้นแต่ว่ามันก็เป็นเสน่ห์มันก็เป็นเอกลักษณ์ครับก่อนกลับเนี่ยเราก็ยังแวะที่เขาเรียกว่าไอเยเวนะครับตรงนี้นี่เป็นเขาเรียกว่าทะเลหมอกนะครับซึ่งเป็นที่เที่ยวที่น่าแปลกใจมากนะครับก็เวลาคนเห็นรูปเนี่ยก็ถามผมว่านั่นแน่คุณพ่อแอบไปเที่ยวเหนือมาสิไปเที่ยวน่านไปเที่ยวนู่นนี่นั่นผมก็บอกว่านี่มันเบตงนะครับเขาก็ไม่เชื่อนะครับจนในที่สุดก็ต้องไล่ไปอ่านหนังสือบ้างไม่งั้นก็ไม่เข้าใจว่าโลกมันไปถึงไหนแล้วนะครับอันดาเวนี่ก็สวยครับมีเป็นทะเลหมอกเราก็ขึ้นไปนะครับวันก่อนที่เราจะกลับนะครับก็ขึ้นไปแต่เช้าแต่ปกติคนอื่นเขาจะไปตีสี่นะครับเราก็ไปสักหกโมงกว่าจะถึงก็เจ็ดโมงแล้วนะครับมันก็จะมี step แรกก็จะเป็นหอที่พอจะดูทะเลหมอกได้นะครับแต่ถ้าขึ้นไปอีกหน่อยมันก็จะเป็นเขาเรียกว่าสกายวอล์กนะครับเราก็ขึ้นไปครับแต่ว่าเราก็ไม่ได้แบบติดใจว่าเราจะต้องขึ้นไปสกายวอล์กหรือเราอยากไปดูบรรยากาศเท่านั้นเองขากลับก็ลองเดินลงครับแต่ความชันของภูเขาเนี่ยโหมันก้าวต่อไม่ไหวขาก้าวไม่ออกนะครับจะเดินลงก็สงสัยไม่ไหวแล้วนะครับก็เลยเปลี่ยนเป็นเดินขึ้นนะครับเวลาที่เขาขึ้นมาเนี่ยเขาก็จ้างมอไซค์บ้างจ้างรถสองแถวบ้างอะไรเงี้ยครับก็มีเสียงจากรถสองแถวที่ขึ้นมาแล้วเจอเราบอกโหพี่แข็งแรงจริงเดินขึ้นมาด้วยเราก็ได้แต่หัวเราะกันนะครับกับคนที่ไปด้วยว่าแบบไม่ไม่คือเราเดินลงไปไม่ไหวแล้วเรารู้สึกว่ามันโค้งหักศอกเหลือเกินนะครับแต่ทุกสิ่งทุกอย่างก็เป็นเสน่ห์ครับถามว่าโอเคไหมเบตงนะครับ ชาวเบตงบอกว่าไม่ใช่โอเคครับมากกว่าโอเคซะอีกนะครับแล้วความไม่ปลอดภัยล่ะแล้วสถานการณ์ทางชายแดนภาคใต้ล่ะ แล้วใครโอเคกับเราใครไม่โอเคกับเรานะครับผมเชื่อว่าที่สุดแล้วนี่นะครับ ต้องไป แล้วก็ ถ้ารู้จักสิ่งที่จะทำให้ชีวิตของเราเนี่ยมีความรอบคอบมีความปลอดภัยมีสิ่งที่ได้ประสบการณ์เป็นบทเรียนนะครับเพราะว่าในการเดินทางเนี่ยต้องมีประตูบานหนึ่งแน่ๆประตูบานนั้นคืออะไรค่อยๆเรียนรู้ค่อยๆเฉลยกันครับสัปดาห์นี้นำพระวาจาของ บทจดหมายถึงชาวโรมนะครับบทที่ห้าข้อที่หนึ่งนะครับบอกกับเราว่าดังนั้นเมื่อได้เป็นผู้ชอบธรรมด้วยความเชื่อแล้วเราย่อมมีสันติเมื่อเชื่อก็มีสันติเมื่อเชื่อก็มีความหวังเมื่อเชื่อก็มีความมั่นใจในการใช้ชีวิตในการเดินทางแต่เมื่อเชื่อก็ต้องรอบคอบด้วยนะครับเพราะว่าทุกเส้นทางนั้นมีบทเรียนให้กับเราทุกเส้นทางนั้นมีความ เสี่ยงอยู่ตรงนั้นด้วย แต่เราก็อย่ากังวลวิตกมาก เพราะว่าอยู่ที่ไหนก็เสี่ยง แต่ขอให้มีความรอบคอบ ขอให้สามารถบอกกับตัวเองได้ครับว่า โอเค เราพร้อมที่จะไปต่อนะครับ หยิบเรื่องที่ซ่อนไว้มาบอกเล่า หยิบเรื่องราวดีๆ มาแบ่งปันกันครับ สัปดาห์หน้าพบกันครับ สัปดาห์นี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ